สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ 5 มิถุนายน 2567 นะครับซึ่งตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรงนะครับนะวันนี้เป็นวันโกนนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปฟังนะครับคำพยากรณ์ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันและแนวทางตัวเลขของวันนี้เลขนำโชคนะครับก็คนที่ชมทาง TikTok นะครับกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์มเพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับวันนี้สีที่โดดเด่นทางด้านการเงินก็คือสีฟ้านะครับสีที่โดดเด่นทางด้านความรักวันนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะครับสีที่เสริมดวงเสริมชะตาวันนี้จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับและสีส้ม สีที่ห้ามใช้ก็คือสีชมพูนะครับเลขนำโชคในวันนี้ได้แก่เลข 4 เลข 6 เลข 8 เลข 5 เลข 2 และเลข 1 นะครับผมดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ 599 บาทนะครับใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย แต่ถ้าใครที่นะครับกดลิงก์แล้วไม่ไปนะครับก็สามารถกดติดตามโปรไฟล์และทักมาทาง inbox ของ TikTok ของอาจารย์ได้เลยนะครับใน แพลตฟอร์มอื่นๆก็เช่นกันนะครับผม พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบขอให้มีแต่ความสำเร็จร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองครับผม มาท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ได้ไพ่4เหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนะครับโดยภาพรวมคุณดูเครียดๆนะครับเพราะว่างานช่วงนี้ก็เข้ามาเยอะนะครับต้องจัดระเบียบงานให้ดีๆเนาะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้อันนั้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำนะครับคิดแต่อยากจะได้เงินนะงกหน่อยนะแต่ว่านะครับต้องเรียงลำดับความสำคัญอะไรที่สำคัญมากกว่านะครับสุขภาพนะให้ระวังความเครียดอาการชาตามปลายมือปลายเท้าคิดเยอะนะครับความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังรถไฟชนกันนะครับมักจะมีความรักเข้ามาพร้อมๆกัน คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากความคิดเยอะจินตนาการเยอะของตัวคุณเองนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พระพิฆเนศพระพรหมด้วยนะครับก็จะได้เสริมดวงเสริมชะตากันได้ครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่เดอะซันนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น จะประสบความสำเร็จนะครับนะโดยภาพรวมแล้วจะได้รับโครงการใหม่ๆโครงการใหญ่ๆที่จะเข้ามาทำให้งานของคุณนั้นนะครับ happy นะครับผมนะคนที่ตกงานก็จะได้งานคนที่ติดขัดเรื่องงานก็จะเปิดทางออกได้อย่างดีนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีผู้ใหญ่มอบหมายงานพิเศษนะครับหรือว่าจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามามีโชคมีลาภนะครับ สุขภาพนะฮะวันนี้แข็งแรงนะ คนที่มีปัญหาสุขภาพก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณยังมีความสุขนะครับกับความรักที่คุณมีอยู่นะครับถือว่าดีขึ้นคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาของคุณนั้นได้คลี่คลายลงไปแล้วความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับไปถวายสังฆทาน พร้อมด้วยหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะครับจะเป็นการกระตุ้นโชคลาภให้มามากยิ่งขึ้นนะครับนะท่านที่เกิดใน วัน อังคารครับ ได้ไพ่10 ดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมวันนี้นะครับให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งกับหุ้นส่วนหรือมีปัญหากันนะครับในเรื่องงานเนาะการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้การเงินยังไม่ดีนะครับนะลงทุนไปก็มักจะมีแต่จมนะครับสุขภาพนะฮะให้ดูในเรื่องของอาการปวดหลังปวดเอวปวดกระดูกหลังความรักคนโสดนะครับช่วงนี้ให้ระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามา คนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังจะมีคนมายุมาแย่ทำให้คุณนั้นต้องเครียดและสับสนนะครับทำให้ความรักนั้นหวาดระแวงกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ แล้วก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอย่าลืมไหว้พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคด้วยนะครับผมท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับผม ได้ไพ่นะครับThe Hierophant วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับต้องดูภาพรวมนั้นถือว่าดีมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะ ปรับตัวได้ดีในเรื่องของการเงินนะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเงินก็มีมาพอสมควรสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยเพราะว่านะครับคุณมักจะมีเรื่องคิดเยอะคิดมากนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินอาหารลำไส้นะครับความรักคนโสดวันนี้จะมีคนดีๆเข้ามาจะ ทำให้ความรักคุณนั้นแฮปปี้มากยิ่งขึ้นคนที่มีคู่นะครับวันนี้ต้องพูดคุยกันหน่อยนะครับ ในสถานการณ์ความรักของคุณจะได้ดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้ พระประจำวันเกิดปางอุ้มบาทนะครับพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับจะได้ มีโชคดีนะครับพุธกลางคืนก็จะเป็นพระปางป่าเรไรนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ โอ้ได้ไพ่เด็กถือถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่มนะครับ ดีขึ้นโดยภาพรวมถือว่านะครับงานนั้นจะประสบความสำเร็จจะได้งานใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆเข้ามาการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะมีการลงทุนใหม่ๆหรือว่ามีโชคลาภใหม่ๆเข้ามานะครับ สุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บที่ป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดวันนี้เชื่อว่าจะเจอคนรักที่ถูกอกถูกใจนะครับผมเป็นความรักที่สดใสแฮปปี้ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักของคุณต้องค่อยๆเคลียร์นะครับ ความรักคนโสดวันนี้จะมีความรักดีๆนะครับจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้จิตใจของคุณความรักของคุณเป็นสีชมพูถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะเป็นสายเด็กๆอย่างเช่นไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับหรือว่าพิฆเนศปางประธานพรครับผมท่านที่เกิดในวัน ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับโอ้โหได้ไพ่7ถ้วยนะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมคุณมักจะมีโครงการมากมายที่หลั่งไหลเข้ามานะครับแต่ยังคว้าอะไรไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ต้องวางแผนกันก่อนเนาะการเงินก็เช่นกันวันนี้ถือว่านะครับให้ปรับนะตัวในการใช้จ่ายวางแผนหน่อยนะอย่าเพิ่งไปซื้ออะไรเยอะเพราะลงทุนไปเยอะมันก็ไม่ดีสุขภาพนะฮะวันนี้จะเกิดจากความคิดความเครียดที่เข้ามานะครับ ความรักคนโสดนะคุณก็แอบชอบคนแอบชอบคนนี้แต่ยังไม่สมหวังสักทีนะครับ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักนั้นมักจะเกิดจากการมโนและคิดเยอะของตัวคุณเองต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับวันนี้วางเรื่องเก่าๆลงบ้างนะฮะขอพรขอโชคลาภให้ไปจัดหิ้งพระถวายน้ำพระด้วยนะครับก็จะดีนะครับผมท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่2เหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะได้รับโชคลาภที่หมุนไปหมุนมานะครับเนาะ โดยภาพรวมวันนี้นะฮะจะดีขึ้นนะทำอะไรก็นะครับจะมีคนมาตอบรับมีคนมาช่วยเหลือนะครับงานของคุณประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้เป็นเงินหมุนนะครับหมุนไปก็หมุนมายังเก็บไม่ได้สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการเวียนหัวหรือคิดเยอะนะครับความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้มักจะมีคนมาชอบเยอะระวังแฟนเก่าๆก็จะกลับมานะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาก็วนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆที่คุณเจออยู่นะแต่เชื่อว่าทุกอย่างคุณสามารถปรับตัวได้และเอาอยู่แน่นอนนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับจะได้ดึงดูดโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามานะครับสำคัญก็คือพยายามเก็บเงินหน่อยเนาะอย่าเล่นแร่แปรธาตุเยอะนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับใครคอมเมนต์ใครแชร์นะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมนะอย่าลืม ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่อาจารย์บอกด้วยนะครับสวัสดีครับ